ช่วงนี้ลำไยราคาถูกวันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำวุ้นลำไยเมนูที่เคยฮิตเมื่อนานมาแล้ว นำลำไยล้างน้ำทั้งเปลือกสัก 2-3 รอบ จากนั้นแช่ในน้ำเกลือ 20 นาที แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกสัก 1-2 รอบนะคะ จากนั้นนำลำไยขึ้นมาแกะเปลือกออก เมื่อเราได้เนื้อมันมาแล้ว เราก็จะใช้ปลายช้อนกลาง แกะเมล็ดมันออกมาแบบนี้ค่ะ วิธีการแกะง่ายๆเลยค่ะ แต่ต้องเบามือหน่อยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเนื้อมันขาด พอเนื้อขาดใส่วุ้นลงไปวุ้นก็จะทะลักออกมาค่ะ ใช้ปลายช้อนค่อยๆแซะเนื้อลงไปบริเวณขั้วของเมล็ดที่ติดกับเนื้อค่ะ ใช้ช้อนแซะเป็นวงกลมรอบเมล็ด แบบนี้นะ เมล็ดก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย เสร็จแล้วค่ะ ในคลิปนี้ป้าใช้ลำไยประมาณ 200 ลูกค่ะ มาจากลำไย 2 โลครึ่งถึง 3 กิโลได้ นำลำไยวางเรียงใส่ถาดหรือใส่จาน ตอนนี้มาเตรียมวุ้นกัน ระหว่างที่รอเอาลำไยไปแช่เย็นไว้ก่อนก็ได้นะจ๊ะ นำน้ำสะอาดมา 500 ml ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนชาครึ่ง คนนิดหน่อยให้ผงวุ้นจมลงไปในน้ำ แล้วตั้งทิ้งไว้แบบนี้ 15 นาที ไม่ต้องเอาไปแช่เย็นนะ นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟแล้วพยายามคนตลอดเวลา ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนจนกระทั่งส่วนผสมเดือด และผงวุ้นละลายหมด บางคนทำแล้วเจอปัญหาว่าเอ๊ะทำไมวุ้นไม่ยอมเซ็ตตัว สาเหตุมาจากการที่เราต้มผงวุ้นไม่ละลายนี่แหละค่ะ ดังนั้นขั้นตอนนี้สำคัญนะจ๊ะ เมื่อส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายดีแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไป 100 กรัม หรือเศษ1/4ถ้วยตวงกับ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็อีก 1 ช้อนชา คนคนคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้ง บางคนนะใส่น้ำตาลทรายเร็วเกินไป ใส่ตั้งแต่ตอนที่ผงวุ้นยังไม่ละลาย ซึ่งปัญหาที่จะตามมาก็คือวุ้นอาจจะไม่เซ็ตตัวเหมือนกันนะคะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายหมดและวุ้นเดือดอีกครั้ง แบ่งน้ำวุ้นออกมาผสมสีต่างๆตามชอบได้เลย ตัวสีผสมอาหารป้าใช้สีผสมอาหารแบบน้ำนะคะ ใส่สีลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน เทน้ำวุ้นที่ได้ลงไปในลูกลำไยได้เลย จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา 30 นาทีหรือจนกระทั่งเซ็ตตัว ถ้าไม่อยากใช้ผงวุ้นใช้ปีโป้ก็ได้ นำปีโป้ไปละลายด้วยไมโครเวฟจนกระทั่งเหลว แล้วรีบเทลงไปในลูกลำไยนะคะ อย่าทิ้งไว้นานเพราะว่าปีโป้เซ็ตตัวแข็งค่อนข้างไว เนี่ยดูสิคะแป๊บเดียวแข็งแล้ว ถ้าแข็งแบบนี้ก็ต้องนำกลับเข้าไมโครเวฟใหม่นะ ไม่ไหวอย่าฝืน ดูสิ น้องไม่ยอมลงไปในลูกลำไย หลังจากแช่เย็นจนวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วก็กินได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะเมนูนี้ง่ายมากๆ แถมหน้าตาน่ารักด้วยนะ สีสวยสดใส มาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร ลำไยป้าซื้อมา 90 บาท น้ำ 2 บาท ผงวุ้น 6 บาท น้ำตาลทราย 2 บาท 50 สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 100 บาท 50 สตางค์ 1 สูตรจะทำได้ประมาณ 200 ลูก อันนี้ไม่เป๊ะนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าลำไยที่เอามาใช้เนี่ยลูกเล็กลูกใหญ่แค่ไหน ทำวุ้นหกมากหกน้อยแค่ไหนด้วย สมมุติว่าทำได้ 200 ลูก ต้นทุนวัตถุดิบต่อลูกก็จะอยู่ที่ 50 สตางค์ เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่าไม่ได้คิดให้นะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถาอื่นๆ ใครจะทำขายอย่าลืมบวกพวกนี้เข้าไปด้วยนะคะ ป้าขาแล้วหนูจะขายลูกละกี่บาทดี ถ้าเป็นป้านะ ป้าจะขายลูกละ 2 บาท ต้นทุนวัตถุดิบไม่สูงก็จริง วุ้นราคาถูกก็จริง แต่ว่ามันเสียเวลาตอนคว้านเม็ดอยู่เหมือนกันเด้อ นั่นแหละค่ะ ไม่ต้องเชื่อป้านะ คิดและคำนวณต้นทุนด้วยตัวเองบวกกำไรที่พอใจแล้วค่อยตั้งเป็นราคาขายนะจ๊ะ วุ้นตัวนี้ป้าทดลองเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาแล้ว 5 วันยังไม่เสียนะคะ แต่เรื่องระยะเวลาในการเก็บรักษาแต่ละคนอาจไม่เท่ากันนะ ขึ้นกับหลายปัจจัยอย่างเช่นความสดใหม่ของวัตถุดิบ ความเย็นของตู้เย็น อะไรแบบนี้นะจ๊ะ ยังไงลองเทสด้วยตัวเองอีกทีดีกว่าเด้อ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด